อ่ะลองกันหน่อย หัวไหล่ ตูด หัวไหล่ตูด ตูดไหล่หัว หัวหัวหัว หัวไหล่ตูด ตูดตูดไหล่ ไหล่ตูดหัวหัวตูดไหล่ไหล่ไหล่หัวหัวหัวไหล่ไหล่ไหล่จับ ถ้าได้ยินคำว่าจับให้คว้าทันทีนะคะ รอบแรกจะเป็นสีฟ้านะคะ พร้อมไหมคะ ฮะแปลกๆถ้าพร้อม ปล่อยหัว ไหล่ ตูด ตูดไหล่หัว หัวไหล่หัว หัวหัวไหล่ ไหล่หัวไหล่ หัวไหล่ตูด ตูดตูดไหล่ ไหล่ไหล่ตูดตูดตูดไหล่ไหล่ไหล่ตูดตูดไหล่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 หัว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 ไหล่ไหล่ไหล่หัวไหล่ไหล่ตูดตูดไหล่จับ รอบแรกหมอจิมเข้ารอบไปค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะไหนลองข่มคู่ต่อสู้ด้วยสีหน้าท่าทางหน่อยสิคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาโยกพร้อมกันนะคะไป อ่าเริ่มกันเลยดีกว่ามาหัว หัวหัวไหล่ตูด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 อ่ะตูดตูดหัวหัวหัวตูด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 ไหล่ไหล่ตูดไหล่ไหล่อ่ะหัวไหล่ตูดอ่ะหัวไหล่ตูดอ่ะหัวไหล่ตูดตูดตูดหัวไหล่อ่ะไหล่ไหล่จับ เออ รอบที่สองนะคะนีโอโอ้โห จากหนอนตอนนี้กลายเป็นดักแด้แล้วนะคะ แล้วพร้อมที่จะโบยบินเออนะคะคู่ที่สองนีโอชนะไปค่ะ มาต่อกันเลยเครื่องกำลังติดนะคะ รอบนี้สามคน ปอดพร้อมอ้าวพร้อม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 ไปหัวไหล่ตุ๊ดอ่ะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะหัวไหล่ตุ๊ดอ่ะหัวไหล่ไหล่อ่ะหัวไหล่ไหล่อ่ะไหล่ไหล่หัวอ่ะหัวไหล่ตุ๊ดอ่ะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะตุ๊ดไหล่หัวหัวหัวตุ๊ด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 ไหล่ไหล่หัวอ่ะหัวไหล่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 หัวไหล่ไหล่หัวจับ
เอาจังหวะเอาจังหวะไหน เอาจังหวะไหน หรือว่าจังหวะออก
เอาจังหวะที่จับโดนกล่อง
พี่การครับ พี่การอรรถพันธ์ครับ
โอเค สรุปแล้วนะคะ คุณการอาจพันธ์ได้ไปรอบที่ สาม จ้า ยินดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เข้ารอบของเรานะคะ ได้แก่มอสจิมมี่นีโอ และก็น้องกันจ้า มา หัว หัวอ้าวหัว หัว หัวอ้าวหัวไหล่ไหล่อ้าวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดตูดตูดไหล่ตูดตูดไหล่ตูดตูดไหล่ไหล่ไหล่ตูดตูดไหล่ตูดตูดแล้วก็ตูดตูดตูดไหล่หัวไหล่ตูดอ่ะหัวไหล่ตูดอ่ะไหล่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 อ่ะไหล่ไหล่ไหล่อ่ะไหล่ไหล่ไหล่อ่ะไหล่ไหล่ตูดตูดตูดไหล่จับ อ้าว และวันนี้ King of Day ของเรามอสจิมมี่จ้า โอ้โห มอบมงโดยคุณนิโอมของเมื่อวานนะจ้าวันนี้เสียสละมงให้หมอจิมมี่จ้า เอ้ย น่ารัก
ขอน่ารักที่สุด ขอขอคิดขอท่าที่คิดว่าน่ารักที่สุด อ่าเดี๋ยวนะ เออมา
Safe House บ้านลับลับจับไลฟ์ซีซั่นสาม Best Blow Secret.